สวัสดีครับ วันนี้มากินข้าวครับ มากับ
นี่ครับ
เออ ชินจังกินอะไรวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ วันนี้พาชินจังมากินก๋วยเตี๋ยวครับผม <coughs> สวัสดี FC ยัง
สวัสดีครับผม
เออ
FC ทุกๆท่าน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับผม นี่แม่ค้าสวย แม่ค้าคนสวย เอ๊ะแม่ค้าคุ้นหน้าจังเลยครับนี่
น้องไปเอาลูกชิ้นให้แม่
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเมนูเด็ดครับผมวันนี้ เอ๊ะแม่ค้าชื่ออะไรนะ
จ๋า
แม่ค้าชื่อนุ้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
เดียวกันกับเสี่ยนุ้ยเลย นี่ครับ สูตรพิเศษครับวันนี้สองจาน นี่ครับ
ใกล้หมดแล้วแหละ
<coughs> นี่ใกล้หมดแล้วบอก
ใช่
อ๋อ โอ้ นี่ครับ ได้ไปบ้านกรดบ้างป่ะเนี่ย
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปบ่
ไม่ว่าง
โอ้ จังกินเยอะแท้
อิ่มเลย
เนื้อ ไอ้หมู หมู
นี่ชินจังครับ
ถุงเห็นไหม ไม่ใช่
ฝนจะตกไหม จะได้วิ่งดินไหมเนี่ย
น่าจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่
ไม่ค่อยตกบ่
<laughs> แต่ฟ้าร้องแล้ว
ลองซื้อข้างล่างอีก
นี่ อ้าว เสี่ยบอยอยู่ไหน เสี่ยบอย เสี่ยบอยไม่ได้ไปเยี่ยมบ่เนี่ย
อุ๊ย ตัวใหญ่แล้ว
โตแล้ว โตแล้ว นี่ครับ แม่ค้า พอรถดำก็จะแวะมาทานแถวนี้แหละครับ ก๋วยเตี๋ยว อาหารเที่ยงครับผม อร่อยไหม ฮะ ปรุงเครื่องยัง
ปรุงแล้ว
ปรุงแล้วนะ
ปรุงแล้ว
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเปิดทุกวันไหมนี่
เปิดทุกวันเลยค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ
เอาถือไปโน่น ถือไปอย่างนี้
ปิดเฉพาะวันที่อยากจะปิดนะครับ ไปดูชินจัง โอ้ อร่อยเว้ย
ร้อน
ช่วงนี้ก็รถดำก็น่าจะจอดครับ เริ่มจะลงไร่ลงนาแล้วครับ ลงไถลงหว่าน
ที่บ้านเขาตีดินแล้วสองเจ้า
เออ
ยายทวย แล้วก็ตะพิน
เออ หว่านข้าวเหรอ
เขาหว่านข้าวแล้วเขาตีดิน พวกตะออด ทีมงานตะออดหว่าน
มาแล้ว นี่ครับ น้ำใส น้ำตก เอา เดี๋ยวกินก่อน